ซีจ <S ess us> ือได้อยู่บอน,น้องพลอยนี่เนาะลูกของเบาจันท่าเพื่อนพี่น้องเอ้ยก็เคยไปถ่ายทำใหม่พ่อแม่พี่นอ้นองได้เบิ่งเนาะนนบ้าได้ยังกินบัดนี่ซีมืองหรอซีมรสเอาผักสีผักคือหน่อยให้ลุงลาบซีนควายพี่น้องเอ้ยโซ่เชย,ยลายรสผักอ่าตอนนี้ก็กำลังหนึ่งเ่าอยู่เนาะเจ้าภาพเพิ่นยังไปย่เขาโย่อน้า,ยยนาอยู่ห้องเย็นแต่ว่าทางพ่อแม่ กะเฮ็ดกินขาเพราะว่าเพิ่นเตรียมไม่เรียบร้อยเนาะผู นางเค็มแต่ว่ายังโบทันเค็มเมียยังโบทันมาบอกให้ทานแล้วอ้าวยังโบมาบอกยังสุขใจยังบบแล้วจะคอยได้มาขำคุนเือนเจ้ากอดกับสว่างน้าป้าป้านางนางเป็นตาเสบเนาะทั้งสุกทั้งดิบปวดรับปวดซอยแสบมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีลอกันพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวทางเบาไล่พ่อสีอายพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำนี่โน้ไุญอายได้เห็นคำใหญ่แลาววายวะโอเคปะปัง กัดเอาเป็นจังไดงมีหมวกผิกัมีห่วยน่ะนกถูกเ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์สุขสุขคนประสบบอกสุบอนนกกายินดีตอนหับขระสบสองตาบัวอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้เอาเมื่อนี่นกกาญจนมาทางเดือนของเปล่าไรน้องเปิดเดือนซามเดียร์เชยเบิรงกน้าเพราะว่าทางอ่ะพ่อของเปล่าไรเพิ่นกำลังเฮ็ดจูเฮ็ดกินอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราไปเพิ่นไปส้มน้ำกันน้องว่าได้อย่างกินเที่ยงป้าถุ่นเนาะอันนี้จะเป็นเฮือนหลังเก่าของเพิ่นเฮือนครัวอ๋อสบายดีเด้อทางลุง พอของเบาไล่เพื่อนมาจากบ้านโคกไงคุณได้พี่น้องเลยนี่ามาขําม,มาคุณอ่าเฮือนดุกไรายเพื่อนเอาสบายดีนะแม่นะ่ะสบายดีสดีโอไม่สบายดีน้องพลอยเอฟซี FC จือได้อยู่บ่น้องพลอยนี่เนาะลูกของเบาจันท่าเพื่อนพี่น้องเลยก็เคยไปทายท่าใหม่พอไหมพี่น้องด้เบิ่งเนะาะบ้าได้ยังกินบาดนี้กินมึงวะ ซิมโลดอเอาพักสีผักคือหน่อยใช่หืลาบิ้นควายพี่น้องเอ้ยซ่อยชะหลย,ย,ลลยโลดผักอตอนนี้ก็ก,กำลังหนึ่งเข่าอยู่เนาะเจ้าภาพเพิ่นยังไปย่อเข่าย่อน้ามอยู่โรงเรียนแต่ว่าทั้งพ่อแม่กะเห็ดกินขา้าเพราะว่าเพิ่นเตี่ยมไม่เรียบร้อยเนาะผูนางเค็มแต่ว่ายัางบ่ทันเค็ม นังเข้มนางนางเข้มแต่ยังพุ่ทันเข้มตอนนี้เนาะป่าเนาะยังชอยยังบอได้แช่เชกเดือดอีกำลังร่างพักมาจากเถื่อนะปะบ้านนี่นะสองเถื่อสามเถื่อนเลยมาช่วงบุญกองเขานี่มาหันลบเมื่อสาวะมาถุกปีเลยเนาะ เป็นกระซื้อสิ้นควายพี่น้องเลยเตรียมถาพ่อแม่มาเต่บ้านไกลเนะาะทั้งลูกสาวลูกชายแล้วก็แม่เฒ่าของเพิ่น์นโอสบายดีเด้อแ์เมย์ตู่จะเก่าเด,ดี๋ยวมาเพื่อนบุหรีเห็นหน้าเห็นตาเนาะนอนหน้านอนหนะ้าโอ้ยนอนเผาส่วนมันบ่แม่สชุดมันขั้วงัวควายโอ้เมื่อนี้เนี่ยเป็นบุญเดี๋ยวมาบ้านมาบ้านมาไหนเดี๋ยวไปาจารย์ไป ไปกับบริหารอย่างเนาะโอ้ยืนหน้านั่งยืนหน้าอืมนั่นแม่น่ะเป็นยังคือว่าบริหยอาเจ็บข้าด้วยเจ็บแข้งจ็บขายังบ่ได้เพิ่นว่าเป็นโรคยังไปกวดนะเพิ่นว่ากระดูกทับเส้นโอ้กระดูกทับเส้นนี่ก็ยากเลย้ะแม่เนาะ อัมื้อนี้ทานปอเถ่าเป็นบุเรมาบอปอเถ่าได้มานอนน่ะโอ้ปอเถ่าน่ะแข็งแห้งอยู่บอแข็งแห้งเลราเป็นนันเลค่นแหละจากปีเราน่ะเป็นหกสิบโอเม่นี่หาซิบพอหกสิบอืมแต่ความตัวความกัดอืมยจัดยจัดยำหมดเลยละเด้อโดย มีดกับมีดบกเข่าว่าสันเนาะยางระเจ็บลูกไหมคอายางระเจ็บแต่ว่าคอยเวลาไปเข้าของน้าอียางด้วยส่ะขันเท้าฮะซื้อกันเท้าเลยะโอซื้กันซักไมคันเท้าคือต้องขานไปเป็นบ่แมีด้ีมายางนะเพราะได้ยิบอยะแม่จับกันเท้าอ๋แต่ว่ายางเฮิงนี่บ่ได้เฮิงบ่ได้โอ้ปวดตามแข้งตามขาเนาะปขาเดียวนี่ปวดกันยี่ข้าววันข้าวไพวัน เจ้าได้โซมแม่เถ่าเนาะกับนางยังก่อนะลืมเลยพรสวรรค์นางพ่อสวรรค์นี่คืออาเพิ่นขนาดได้อาศัยเพิ่นนี่เออเห็ดนางฟ้าละตากิางแห้งบ่แม่เห็นยังกันนะอาย่างแห้งไว้บ่บ่่ืโอ้ยมันยังมันเน่าอย่ามันตึกเน่าเนาะอมาบาดดุกทรายก็ได้กินซกเล็กบ่พ่อบ่แม่เนาะซกเล็กมันต้องมีเลือดเนาะ เอาไปกินเดรสช็เล <laughs> ็กพี <m ix ing estar> ่น้องเลยปูกป้าทูจัดนักจัดต็มให้ทางพ่อเพื่อนความบกพรของใชต้็นักใส่กระสุนอ้อพ่อนี่แหละเบิ่งด้วยมวลเท่ด้เบิ่งแน่ก็เคยมาพ่อกันก็คือติดกันแท้อันนี้ระวังถอยไปตกชั้นเลยล่ะล่างมือกินข้าวล่ะล่างมือกินข้าวล่างมือกินข้าวล่างมือกินข้าวลูกกำแพงโ โทรมาเบิ่งหมากมูพี่น้องเอ้ยหมากปักใหญ่อุ้มขึ้นอยู่บ่หนิฮะแต่จังได้อีหล่ะได้ของเยียนใหม่ดีใจบ่ดีใจโอชุดได้เข่งเยียนใหม่ตั้งใจเฮียนเนอเอาจะไปอย่าไปไปใส่ยง่ะน่ะนางพรสวรรค์เพิ่อนจักลืมสื่อได้เอิญไปซื้อๆค่อยกะอยากเป็นพรสวรรค์หรือพรสนีขุนน่ะในน้อยกันหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำเป็นโอ้ยเนาะจังมันจบ จักปีล่ะเจ้าน่ะบูจืออัโยแบบนี้อืมมันก็นั้นเท่าแล้วบูจือบูจักอัญโเนาะถ้าใช้ชกเล็กก็คือบูเดกวันไหนลุงมันเบาเขากันเนาะหัวเห็ดบได้ช่วงบ่หรือจังใดเนาะระวังยางไประวังลมปองเรื่องนี้อันนี้คือบ่เอาโซลับทุกแน่ไปอันนั้นนะฮะ รับขวดกรมีรับชุบกรมีตะกวนเพื่อนหลังเก่าของเบาไลเพื่อนพี่น้องเลยแต่ว่าเพื่อนก็ได้ไปหาเงินหาคำอยู่ฝั่งไทยกะได้เฮือนใหม่แล้วล่ะพี่น้องเลยป้าหนึ่งเข่าอันนี้จะเป็นเฮือนเก่าเพื่อนกะเอาไว้เห็ดเฮือนคั่วทางโรงเฮียนเพื่อนกะเปิดเพลงเสียงดังเนาะโอ้ยนี่ทางนี้เพื่อนกะนิยมเลี้ยงหมูกันนาอพี่น้องนาะป้า นกพาอมมาคือดกแท้นี่เออหมากจากพันนี่ดกแท้นี่ต้นกล้วยยังกล้วยกล้วยอืกล้วยตานีบ่กุกเหนวยยาวเนาะกล้วยต,ตานีพี่น้องเอ้ยโอหน่อไม่แต่บ่มีนหน่อไม่เนาะเพราะว่ามันกระหี่เหีเห้ย โอ้ในดองตื่นกันระบาดนี่เหตุใดท่านตื่นท่านขาวนะเอาสบายดีเป่าไลสบายดาีมาพอดีกินข้าวกินน้ำเลยเนะาะกินแล้วบ่ยังแล้วใช่ไหมเอามามาสามารถกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันเอ่า าได้หลายเ้นได้นำเขียนเพื่อนนะเนียยังบ่ทันมาบ่ให้ทันเล้วอ่วยังบ่มาบอยังสนสจยังบ่แล้วจะคอยได้มาขำคูณเถือนเจ้ากอดกับสว่างน้าป้าป้านั่งนั่งป้าชาวัยบ้านกินข้าวบักละมันนังกระจดกระจไดกหนีไปมาหน้าแม่มาแม่จือว่าปูหย่าน่ะ แค่เก็บหาต้องในแบบนี้มาในแม่ในดอกอามาเด้อในดองเน้อจับไปตรงนี้มาในจุ่้น่นมากินละนั่นน้ำมาน่นแบจงมากะกินละันเแตป็นตาแซ่บเนาะทั้งสุกทั้งดิบปัวลาบซอยแซบมาเด้อพอแม่พี่น้องเอซีมากินข่าวกินน้ำน้ำกันกัวตกินเรากินเรากินซีนบบได้บ่ สบายดีด้ยสบายดีเด้อสว่างดืมสบายดีเด้อมากินข่าวน้ำกันเด้อพ่อไปพี่นอกลงกันนะม่อะไรเอาเอากินกินกินเห็นป้าลุงกินดีมากั็ดีใจน้ำมาแม่นางมาแม่นางีหลาคําแพงวัาชูปูทุกคนมาเดินมาเดินเดาเดิวกเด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 าาาเาา ติป้าใหญ่บีปอมมากเลยนะบีได้หน่อยใช่เปล่าไรระหว่างรับปรคุมเป่าสัตว์บีได้หน่อยเอ่อจะบีขวดมาเนาะบีมาเด้อพี่น้องเแรกทีเท่านั้นจะไหนจัดหนักจัดเต็มซื้อสิ้นไม่เจ๊ โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยชิพักเที่ยงกินข้าวกินน้ำก่อนเด้อบ้านนี้เนาะเดี๋ยวคอยต่อกันพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวทางเบาละไรผู้ชายพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำนี่โอ้ยได้เห็นคำใหญ่แลาววายวะโอเคป่ะกัดเน่าเป็นแังได้มีหมวกผิดกัดมีห่วยน่ะคนน่าคอยแม่สบายดีเด้อแม่ มาจากบ้านอื่นบ่มาจากบ้านละก็พอกดูโอ้เอาคือบ่ไปห่วงงานเพื่อนแม่ได้บันี้มงให้มาดูน้ำแล้วมาดูน้ำดูทะลานนี่ก่อนโอลานะไปแล้วโอ้มันแดดคือว่าไปกินข้าวกินน้ำน้ำเพื่นตอนเพื่นย่อข้าวนี่กินแหลวกินเพื่อนพี่น้องอิ่มเลยโอ้กินเพื่อนพี่น้องอิ่มคือว่าอะไรเนาะไปค้ำคู่เพื่อนเพื่นเต็มที่รอดเมคนมาแต่บ้านอื่นมาดูน้ำโมโอ้ขบเปาะขบุญเนาะอะไรนี่เป็นความชออันนั้นเลย คุณความถูกนอนมารับคืนนี่นะ,มะโมมาอยู่ให้อยู่นำนะ้ำเลยพ่อไม่ออกมาตะบนันน้องชายมาดูนะโมโมไหลนี่แล้วมาอยู่ในอันเด็กบนเวทคุณนั้นเพิ่นลุกลบผันจู่กับพายาน่ะล,ลูกกับลูกกับลูกลูกับบ่มีลุงเมียบังดีลูกนะโอ้ตูสามสิบปีลูกกับบ่มีเมียอายุสามสิบปีเอออ้เอเขาทานกินข<อ>ุดคืนนี่แดินนอนมารับก เบ้แม่วอาเลยจะให้จังวะความเขียดแค้นจะมื่อได้เอาไนไรนี่นะโอ้ยหกปีแล้วได้จะมาอยู่ในลบๆอันไดเพราะออกมาอยู่นี่ทันสามที่ปลายปีออกไปอยู่ทางแหวกขาบ้านน้อำใจโอ้ยแล้วเอาไปอะไรนี้จะท้ามกบันอุบไก่ขบให้มั่งเพื่อนเพื่อนมั่งตะกี้เพื่อนว่ายจะได้มูเอ้ยบ้านี้กับป้าบ่มีบ่มีกินตอนทำงานอยู่บ้านน้อำใจมาอยู่พี่แล้วขายไม่เอือนเหดชาน แล้วโมลุลไหลนี่คือโมคือมาเลยแล้วมาอยู่ในรูปๆอันนั้น <ừ> ขอดินเขา <ừ> อยู่เขนาน้ามจำปลาได้ใช่ไหมตุ๊กเออเขอานหน้าจจำปาเพราได้กินเหน้าอยู่บอยเออเฮ็ดก็ลูกผมพูนยาเลยอยู่สองคนกับลูกชายช่องสามคนพนูน,น,น่ะลูกแม์จะค้นถังเบิดน่ะผู้ชายมีตู้ชายสีคนขากร่กงนะทุกผู้ใหญยบอยสามสิบนะลูกก๊กลูกก๊ก โอ้แต in yeah, ่ว่าลูกน no? ี่สามคนแต่ว่ามีภรกคุ้มแม่ชีคนชีคนแต่มีครอบครัวบ่เลยบ่มีนนคย่างผู้เดียวว่าบ่มีครอบครัวนะโอ้บัดผู้บ่มีครอบครัวบัดได้อยู่น้ำแม่เพราะว่าคนนี้ไปไมชเจอเลยบัดครอบครัวอยู่เพราะว่าคนมีครอบครัวน่ะเพิ่นไปอยู่น้ำลูกน้ำเมียเพิ่นเนาะเอออยู่กับเขาอยู่แล้วอยู่บ้านเขาบ่มะ ก็จะถกเงาะถกหยอนแมงเฮือนแมงช้างถกหยอนหยังหมู่ไหลนี้เนี่ยว่าเขาขึ้นขันจิ๊กับเงาะบ้านเก่ากับไอ้บ้านอยู่นะขายดินมาใหดเฮือนอยู่สิีอันนบ้านหนองไชมาใหดเฮือนอยู่บ้านนกอยโคกบอกไอ้ย่บ้านนกอยโคกเขาอยู่บ้านนกอยโคกอยู่ก็ต้นทางแบงเขาบ้านหนองไชฮันเดย์เบื้องนี่ฮันเดย์บรรยากาศบนเพื่อนขายฐานฮันเดย์อยู่นะฮันจะได้สาวปลายตี พอแม่เพิ่นตายหมดแล้วเพิ่นไหลเพิ่นนีเลยมาอยู่ชะลุพอร์ดีดนาาิตะจนหอมเอาพี่น้องเอ้ยหลังจากกินข้าวกินน้ำแ,แล้วแล้วเนาะ,ะกะคือก็ออกห่างจากบ้านเม่าไรเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางบ้านเม่าไรเพิ่นกะมีงานเนาะกะมันกะจะคึกคักแน่เนาะกะกินข้าแวแล้วเนาะกะพอดีว่าเพิ่นเปิดเพลงเนาะพี่น้องเนาะกะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบ่งได้เนาะเพราะว่าทางบ้านเพิ่นกะ มีงานเนาะเพิ่นกะคึกคักและอีกอย่างครับแต่แล้วเพื่อนกับมีแขกบ้านอื่นมาเนาะเพิ่นกับมีการกินเปิดเพลงอีกอย่างสารพัดเนาะก็เลยโบไรจบทิปตอนกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะก็เลยออกมาจากบ้านเพ่อแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็สิได้จบคลิปเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออผิดนับ FC ฟซีไปสู่ทุกคนเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เบิ่งโฆษณาบ่คคลโฆษณาให้สาปูนไลเด้อเนาะถ้าว่าบ่ผิด ไว้พ่อๆกันในคลิปหนะ้าแลาสำหรับคลิปนี้ขอเกล้าค่าว่าสายดีสายดี